Radiant structures are fortified.
ฝั่งนี้ก็ไล่ฟาดแล้วชครามปาดไป ฮะ
Radiant's bottom tower is under attack.
ด้านตัวของโทฟูถอยครับ ผมแล้วมีครับ
Roshan has fallen to the Radiant.
การแอบเอาโรชานของเทโรเบตอีกครั้งครับได้โรชานรัวๆครับผมทางด้าน ทีมซีแคครับกริปเนี่ยเล่ามาครับใช้โรเตอร์ดอบแก้
Dire's middle tower is under attack.
ครับแล้วก็วาร์ปหนีไปฮะโทฟู ยูชันก็มึนเหมือนกันฮะของเทเลเบตครับเจาะ tower ครับตรงกลางฮะ ทีม Gladiator ไปเหมือนกัน ซีเคนน่าจะพลิกกลับมาเป็นแบบนี้มีเอจิใช้ครับอาจจะรอพลิกเอาแล้วขึ้นบ้านนะ เนิบเนิบกันไป ไวเวอร์นี่เอามาบินดูอย่างเดียวฮะ แล้วให้คอกเวิร์กยิง flare เช็คเรื่อยๆครับเช็คมังกี้คิง ฮุกได้สอยตกต้นไม้ จะกลามเปิดมาฮะ ดิมเบอร์เชนครับผมเฮกมาแบบคุ้มๆเลยฮะ และนี่ก็ฮุกติดกันนะครับผมนิชาติปให้ซายอยากนิดนึงฮะ ตามนิชาตลอดครับ ตามฮุกตามเปิดจังหวะ มังกี้คิงยังไม่ได้เล่นเลยครับตอนนี้ส่วนเทเลเบตโอ้โหขี้ใหญ่ฮะ
Where are you going?
ขโมยร่างปลอมไปดันเลนครับ ทางด้าน Enchantress มีอากานิมแล้วด้วยฮะ3ไอ พอได้ลืมตาอ้าปาก อันติก็เลเวลเต็มนะเลเวล18เฮกเปิดมาครับนีชาพี่แกแบบใส่สุดเลยฮะเป็นคนเดียวที่ทำให้รูปเกมของซีเคเดไหลลื่นๆเปิดครับ ก็อดไลท์นีชาครับ15-7ครับผม เหนื่อยไหมตัวเธอ จะลองขึ้นบ้านได้ไหมซีเคทครับผม มีเอจีสยามครับหรือว่าจะฟาร์มโลกระเบิดไปฮะ ฮุกมาไม่โดนนั่นเองครับ บิงถอยออกไปได้ คอกเวิร์กเหมือนจะออกอากานิมครับเอาไว้เป็น double hook ฮะ พีเตอร์เคิร์เซตครับใส่นั่นวีราชิโอไว้ก่อนครับ BKB เปิดตีทิ้งไปฮะ ด้านฝั่งราชิโอครับ จะวูคองกูคูฮะ แต่พี่แกบิงไม่ได้ดิ โดนหน่วงไว้ก่อนครับแล้วนี่ก็มายัดดาบเขียวผม combo solo queue ฮะใส่นั่นปั๊ปปี้กับบูมวอยสปิริต combo ดาบเขียวยัดเวทฮะ double Resonance หายไปเลย
Radiant's middle tower
เฮกเปิดมาล่าครับ double ไปเรื่อยฮะโอ้ ชุดเดียวตายบอก solo queue ก็ไม่ได้กด Time Lapse ครับโทฟู double ไปเรื่อยแล้วกดทางด้านของ Flamethrower ฮะ จัดหนักเลยฮะ ซื้อ smoke ครับปั๊ปปี้รอแกงครับ แล้วก็ active smoke ลุยฮะ ฝั่งซ้ายก็มี Aghanim แล้วด้วยฮะ double hook ครับ overclocking
Healing power.
พุ่งก็ไปเฮกเลยฮะ double chakram ครับผม แล้วก็ปาดย้ำหนึ่งทีมีราเวครับ กดเข้ามาด้านล่างนี้ด้วยครับใส่นั่นเอสฮะเอสกด BKB ไปครับ ด้านตัวของทีมซีเคต้องการจะฆ่าเยอะที่สุดครับ เพื่อที่จะทำการขึ้นบ้านครับตีโลชาน ต่อเลยไหมครับเอ้ยตีบาแรกครับผม double chakram ครับไล่นั่นเอสครับเอสพยายามจะหลบทีมเชนปาดเข้ามาแล้วทุบหนึ่งทีครับ double kill นั่นนิชาฮะ
Dire's top tower
คนเดียวเสียวทั้งซอยครับผมวาง Wraith Pact ลงไว้แล้วก็ทำการตีครับ
structures are fortified.
tower กันซะหน่อย คือแยนั่นเดอะสวอมออกไปก่อนแล้วเทเลเบตครับ กักตรงกลางด้วยครับไม่ให้ creep มันดันนะ เพราะว่าด้านบนมีคนทำ creep ไปอยู่นั่นคือ Void Spirit นั่นเองครับนิชาแทงป้อม stack เกราะ
Dire's top barracks
เต็มเปี่ยมเลือด regen ทีละเกือบ 80 ครับ
Radiant's bottom tower.
ได้ barrack ด้านบนไหมฮะทางฝั่งทีมซีเค
Dire's top barracks.
อาจจะดันกลางต่อหรือไม่ครับ เหมือนจะ play safe ถอยกลับมาเอ้ยแต่บีนมาสเตอร์ยังไม่เกิดนะ ไม่เอาต่ออีกสักหน่อยเหรอ โอ้เล่นละเอียดเลยครับซีเคครับ เล่นละเอียดเฉยเลยฮะ ด้านล่างก็มี creep ดันมาสูงครับต้องลงไปเคลียร์ก่อนนะซีเคส smoke ออกจากบ้านครับตอนนี้ลองดีกันซะหน่อยฮะทีมกาดิเอเตอร์ครับ
Where are you going? Come on, sprites.
โดดเอาไปฮะ สไลด์ออกครับเทิร์นปั๊ปปี้ครับ ด้านตัวของฝั่งปั๊ปปี้ครับแตกพ่ายครับ มีการครับสครามาปาดไล่มา เปิดวูคอมาเปิดก่อนครับรัชชิโอฮะดาโดของฝั่งคริสตัลลินครับผมจะถอยไหม มีการจึงมาต่อนกจิกมันไปครับหวานควิ่งยาวีใส่หน้าของคริสตัลลิส คริสตัลลิสเนี่ยโดนกิฟเนี่ยล็อกไปครับ ตัวเทเลเบตก็ยังมีซันเดอร์ครับเข้ามาปาด BKB เปิดแล้วซันเดอร์สวนไปครับและตราเวทเหยียบอัดเต็มหน้าเซเลนบูมบูมตายครับ ออกมาว่ายังไงครับทางด้านราชิโอกระโดดครับตามไล่ๆหรือเปล่าเฟรมทาวเวอร์ครับระเบิดมาแล้วโทฟูไหมบาเดสไตก็ฟาดอยู่เทเลเบตครับดึงครับดึงระยะ แต่เทเลเบตจะตายเปล่าเทเลเบตไม่รอดครับผมทางด้านเอเชียเทดยึดร่างฟอร์เทเลเบตเข้ามาเฉือนครับขี้ใหญ่แตกกระจุยกระจายครับส่วนซาไปไม่ไหวครับผมโดนขวานเคลี้ยงเข้าหลังไปฮะ ไปปลุกเราสู้กันต่อเฉยเลยครับซันเดอร์ไปแล้วด้วยนะทีบี โดนตัดหน้าตัดหลังแบบนี้ แตกพลาย ฝ่ายนั้นบูมก็ buyback มาด้วยฮะกะว่าจะ fight โรชานนะครับแต่โรชานก็ยังไม่เกิดนะฮะ ยังคง เป็นเรื่องดีหรือเปล่าสำหรับนั่นทีมซีเคทนะนี่ฮะ โดนบาเดไซฟาดไปครับแต่ช็อตนี้น่าจะถอยแล้วหรือเปล่าแต่ว่าโดนบีเวอร์จี้หลังครับ no choice ครับผม คิสซอริสก็เลยแบบต้องแตกพ่ายฮะ อยากรู้ว่าใครเป็นคนปลุกเราครับสามไอหรือเปล่านิชาทำได้แค่เพียงมองแล้วต้องถอยฮะ แล้วก็ไปก็อาจจะระเบิดแทนได้ครับ โลชานยังไม่เกิดจ้ะ พี่จ๋า นิชาบอกว่าใจเย็นเพื่อนๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนน้องเริ่มจะแบกไม่ไหว มีคอนสตันเพิ่มเติมฮะรัชเชียครับมังกี้คิง น่าจะมีการไฟโลชานแล้วครับอีก30วิโลชานเกิดฮะหรือว่าจะปล่อย
I am mighty.
Stormcrafter เริ่ม drop item tier 4ฮะ ผ่านนาทีที่37มาแล้ว
Invisibility!
สโมกมาสโมกแตกครับ วิ่งไล่หรือเปล่ากัสไปใส่นั่นราโชราโชก็ถอยฮะ โดนดักแน่นอนครับโดนเฮกแล้วก็ดับเบิลชคาปาดผ่านไปฮะตายก็เซเลริ นิชานี่บิยอนก็ไล่แบบไม่หยุดยั้งฮะ น่าต้องเข้าโรชาหรือเปล่าครับทางด้านทีมซีเคท นี่ก็มาตัดคีบอย่างเดียวฮะมังกี้คิง ใส่กันนิมด้วยครับมีมังกี้โซเยอร์ครับ นกสองมองเห็นนั่นเทเลเบตครับเอาโรชาเนี่ยฮะ โอ้แล้วมีอากานิมด้วยครับหน้าถือเทเลเบต จะได้แปลงร่าง10 วีครับเผื่อได้จอยมินิไฟ จอเป็นบิงเขียวด้วยฮะ GB คอกเวิร์กทีมซอเนี่ยต่างก็ใส่อากานิมหมดแล้วฮะ
Fallen to the Radiant.
สล็อตถือไม่มีครับเพื่อนหนีไปหมดฮะยังดีที่นกตายแล้วของบินมาเตอร์ วิลเคิร์ดเปิดครับใส่ทางด้าน ของวีเวอร์ครับดับเบิลชคราปาดผ่านไปหายไปเลยครับโทฟู
Dire's middle tower.
It slices.
วิลเคิร์ดเซตแล้วก็เฮกย้ำต่อฮะ กักครีไปครับราชิโอฮะ ฮุกมาครับผมโอ้โห โดดตามลายดับเบิลฮุกย้ำต่อดึงยาวเลยฮะ ดับเบิลชคราไปเปิด BKB มาแล้ววูคองแบบกว้างครับ แอสโซเซปยิงเข้ามาเบิร์ดใส่เด้อปั๊ปปี้ปั๊ปปี้ใส่อิออนดีครับเซฟเดย์ไม่ได้แล้วก็โคเอมเรส เลือดเด้งมาจริงๆครับก๊าซลงไปอัดหนักที่ด้านฝั่งราชิโอครับยืนในวูคองสบายครับนิชา บิงแดงมันหน่วงครับอัดทางด้านฝั่งบูมบูมดิซิมเลตออกไปครับนิชาก็พุ่งตามต่อ แต่ทางด้านบูมวาร์ปกลับไปแล้วฮะ เทเลเบตด้านล่างต่อเลยครับคริสโตริส ขึ้นสักบ้านขึ้นสักหน่อย เมื่อกี้เพื่อนแตกไปแล้วเชียวไม่รีบกลับนะมีการเอาคีปสักกองหนึ่งแล้วค่อยกลับ ทำให้ฝั่งทางด้านคอกเวิร์กเนี่ยพี่แก warp in ลงแล้วก็ hook ได้ฮะต่อให้ BKB warp กับ hook ก็โดนนะมันทะลุ
Dire are scanning.
รีเฟชเชอร์ครับ 3i
Dire's bottom tower is under attack. Dire's bottom tower has fallen. Dire's middle tower is under attack.
เรียไปครับ บุกมาราเวทเหยียบไปเต็มๆครับรีเฟซย้ำต่อแล้วราเวทย้ำต่ออีกรอบหนึ่งครับอัดหนักจะเต็มหมดเซนบูมตายครับส่วนนั่นเซเลรีว่าไงจะคุยอิมิตัสครับนิชาจี้หมดนะ double kill นิชาออกล่าตามแล้วครับฝั่งเทเลเบตครับพี่แกเมตามอฟยิงยับเลยฮะเรดแพ็คค้ำมาให้ครับทางด้านสามไอ เลนมากินกลางตลอดตัวครับทางด้านทีมซีเคนะ อาเวอร์แตกไปครับยังไม่เสียคือเอาจากการปาดต้นไม้ตกไปครับทางด้านโฮราชิโอครับไปยืนมองยืนจ้องยังไงครับเนี่ยทางด้านโฮราชิโอตายครับโอ้ตกต้นไม้สตันนานจัดเลยนะ ฮุกมาไม่โดนครับจังหวะนี้กริมเนี่ยดึงจับล็อกไปกดเพื่อบ้านไว้ก่อนแล้วไม่ตีฮะ ด้านนี้ก็วินเตอร์เคิร์สสวนไปเหมือนกันลงวิชั่นวีเวอร์ยังไงต่อวีเวอร์ทำแลบย้อนได้ครับผมแล้วก็ถอยออกฮะ ดาโดของฝั่งเทอร์เบตตายครับผมตายเกิดขึ้นมาใหม่ก็บูคอมาเปิดแล้วราชิโอ งานทีบีก็ถอยครับผมใช้เทอร์เบฟใช้เมตามอฟไปหมดแล้วแล้วตอนนี้สามไม้ได้โคเอนเบรสกับสตอมคราฟเตอร์หลบไปได้ครับนิชายังเหนียวอยู่ฮะตีเซนสามไม้สามไม้ตายครับเรียบร้อยครับ บาเดไซฟานผมจะล่าหรือเปล่าครับชครามดึงไว้เซนโทฟูแล้วฮุกมาโทฟูเสียเหลี่ยมโทฟูตายครับมีบายแบ็กอยู่โทฟูแต่แน่นอนบีดมาเตอร์ไม่รอดครับ บีดมาเตอร์ไม่มีบายเฮกเปิดมาลงที่ด้านฝั่งเซเลรีสไลด์หนีสไลด์หนีเหล่าฮุกฟืดไปครับไซอัก เอายังไงครับผมชาครามครับหน่วงไว้ก่อน BKB เปิดมาคนมันหิวฮะเทเลเบตคนมันหิวมีทางด้านชีสอยู่พยายามจะสู้ครับซันเดอร์ไปเลยแล้วกันไซนันไรชิโอยังไงต่อนีชาเข้ามาขอเจ็บแทนครับผมขอเจ็บแทนตีติดจิงกูตีติดจิงกูแล้วก็มังกี้โซเยอร์ดรอปแล้วตีใส่ไม่ไหวสไลด์มานิดๆครับนีชายังรอดไปได้ครับผม ด้านนี้ก็ผลักออกก่อนครับเซเลริโดนทางฝั่งตัวของคิสโซลิตี้ครับยิงมา4ดอกครับยิงมา4ดอก5ดอกกดกินชีสเลยแล้วกันครับไม่สนใจนีชาได้โคยเรสครับรีเลือดมาอีกที ฝั่งตัวของ นี่ครับคิสโซลิตี tower ครับ barrack ครับตรงกลางแตกแล้ว mega creep มันต้องไหลขวาต่อครับเหลือแค่2 barrack ครับเก็บเนียนๆกันไป
Bottom barracks.
กาดิเอเตอร์ดูท่าจะไม่ไหวครับอาจจะคอ GG หรือเปล่า หรือให้วอยสวิตกับวีเวอร์ได้เล่นก่อนนะ
Now have mega creep.
เผา tower เลยครับ flamethrower ครับของนีชากับอากาดิมชาทิมโซ แอสซอลเซปไปหนึ่งทีครับผมแล้วก็ฮุกยัดลงต่อครับเข้ามาดำดิ่งสู่นรกครับเจอเทเลเวฟติดขึ้นความกลัวจีจีคอดีกว่าครับ สีเข็ดครับผมได้แต้มนี้ไปครับยังคงได้ลุ้นต่อฮะโอ้นีชานี่เดอะแบกจัดๆครับ ถ้า MVP ไม่ใช่นีชาก็จะเป็นของใครล่ะนะฮะ สุดจริงครับผม ตามไอ้เกาหัวเลยฮะ <laughs> เกือบแตก ยังคงได้ฮึดสู้ต่อครับ ขยับแต้มขึ้นมาเป็น 3-3 ครับ ชนะ 3 แพ้ 3 ครับ Secret และแมตช์สุดท้ายเจอ Goon Squad ครับ ซึ่งต้องวัดกันด้วยนะ ส่วน Goon Squad นี่ไปเจอกับด้านตัวของทุนดราผมแล้วก็ Secret นั่นเองนะฮะ เพื่อที่จะ active แต้มไปเป็น 4-3 หรือเปล่าครับนะฮะ เพื่อที่จะคงอยู่ในกลุ่มผู้นำลุ้นไป Major ต่อด้วยเช่นกันนะฮะ ส่วน Liquid ครับก็เหลือ 2 แมตช์ครับเจอกับ OG แล้วก็ Entity นะฮะ OG ก็เหลือเจอ Liquid อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผม เดือดเดือดกันไปฮะสำหรับการแข่งขันในวันนี้ Reverse Sweep ได้ครับทางด้านทีม Secret ครับเล่นแบบนิ่ง ๆ มั่นใจฮะสไตล์ Secret นั่นแหละนะครับ ทางด้าน Gladiator ก็ไปแพ้ภัยตัวเองฮะแกแบบไปโชกนะระเบิดแตกพ่ายในเกม 2 นะครับ ปล่อยให้ Secret ครับ comeback กลับมาแบบง่ายๆครับในหมัดเดียวฮะ ส่วนเกม 3 นี้ต้องบอกเลยว่า Monkey King weak ไปแล้ว ไปกระโดดใส่ผ่านตาผ่านหูผ่านตา Clockwerk หรือว่า Timbersaw ไม่ได้เล่นครับ ในขณะเดียวกัน3ไอก็อุทิศนะครับตัวเองฮะเพื่อที่จะให้จนที่สุดไปดึง space ครับ ให้ทางด้าน Gladiator ไปลุมนะ แล้ว Terrorblade ได้แบบ space farm เลยฮะ ซึ่งก็ทำตาม condition ตรงนี้ได้ครับ ทุกๆ ครั้งที่ทางด้านต้นเกมกลางเกมครับ ตัวของทางฝั่งทีมไอ Secret ครับ ไม่ว่าจะเป็น Timbersaw นะน่าจะ MVP สุดแล้วครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเล่นอยู่คนเดียวเลยฮะ เล่นกันมันๆ มี Clockwerk ตามอยู่บ้างในบางทีฮะก็ต้องให้ MVP ในจุดนี้ครับสำหรับนิชา Timbersaw ครับเป็นหัวหอกของ Secret จริงๆครับ GG